ไปลุย เคลียร์พื้นที่ tier 2
อืม มึงบอกอ๋อโอเค
เปิดตู้ อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้น ข้างหลัง นี่หมอนนอกนี่หว่า โอเค ตาย สับออก เดี๋ยวนะ รื้อของตรงนี้ก่อน เนื้อเน่า รื้อแล้ว
อืม
ไหนข้างบนเหรอ
มีข้างบนข้างหลังแต่ว่ามอนน่ะอยู่ข้างล่าง
อ๋อถูกขึ้นมาข้างบน อ้าว
โอ๊ตเข้าไม่ได้
หมาเหรอ ข้างนอก
หมาหมาหมา ยิงผิด
อุ้ย
อะไร ข้างบนมีตัวหนึ่ง
ควรจะเก็บกระเป๋า ไม่ได้ดูข้างหลัง เข่าเคล็ด อันนั้นจุด ข้างล่างมั้งใช่ไหม
ไม่ใช่ข้างนอกยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
อ๋อข้างนอกเหรอ ไหนอะ
อ้าวข้างล่างว่ะ
โอเค เก็บของก่อนนะ ขอแล่หมาก่อน
อ้าว มาละ กว่าจะสปอนเนี่ย
ตรงไหน
อืม
อ้าว มาจากไหน
น่าตรงนู้นแหละก็จุดเดิมนั่นแหละแต่ว่ามันเพิ่งสปอน
อ๋อ
เวนแท้
ป่ะ
ๆโอ้ยโดน
อีก2ตัว โอเค เคลียร์ เมื่อกี้น้องไก่วิ่งออกไปข้างนอก น้องนั้นมีน้องไก่ตัวหนึ่ง เคาะกล่องแป๊บหนึ่ง หมดแล้วใช่ไหม เอาไก่มา เอาเนื้อมา โอ้อยู่ข้างใน หมด
เวทกู27 27ใกล้ละ
อือฮึ ตรงนี้ไม่มีอะไร โอเค ไป ออกข้างนอก
ข้างหลังดีกว่า
ตั้ง quest บอย ผู้พัสดุ 95 เมตรเหรอ อยู่ข้างหลังเนี่ย
ไปลุย
ไป ลุย นำสินค้าส่งคืนอ๋อ เดี๋ยวกูไปรื้อรถหน้าบ้านก่อน อ้าว ได้ขวานเวล4มา ขวานหิน ตาย
มีหมาอีกตัวปะ
ไม่แน่ใจ
ไม่มีว่ะ ไม่มีอะไรปะ
มีเก้าอี้
หมาไม่มี
เก็บเก้าอี้ไปย่อย
โอ้ย
อุ้ย ตายไหม ตายไหม เสียงจากไหนวะ เดี๋ยวกูรื้อห้องน้ำก่อน
ตีอยู่
ห้องน้ำได้น้ำเน่ามา นี่อยู่นี่
อ๋อนี่
ตายไหมเนี่ย โอเค ตาย นี่ทางนี้นี่ทางนี้
ไปทาง
ค้นหาพัสดุ อุ้ย ของกูได้อยู่บนนี้แหละ
ของกูอยู่ข้างล่างมันขึ้นแล้วล่ะแต่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เดี๋ยวกูไปทางโน้นก่อน อยู่ที่เดิมเลย นี่ไง เจอละ
ไปทางไหนแล้วกูลืมไปแล้ว
ลงข้างล่างนี่แหละ นี่ลงมาทางห้องน้ำนี้
อ๋อ
นี่ลงมานี่ เนี่ยทางนี้ ข้างหลังบอย นี่ ตายไหม ตาย มันกำลังลุกขึ้นมาเลย หรือของ โอเค ไม่มีละ หนังสือ มันหล่นลงมา เรียบร้อย อันนี้เพื่อนล่วงระวังด้วย
ใช่อยู่ทางนู้น อ่าไม่มี
อะไรเหรอไม่มี
ไม่มีซอม
มันออกมาแล้วมั่งจากตู้เมื่อกี้ อ๋อ ไอซอมบี้เมื่อกี้ไงที่เรายิงทะลุประตูอ่ะ
อ๋ออยู่ข้างหลัง
ไปล่อมาไหมเดี๋ยวคุยใกล้กัน เยอะไหม
ตัวเดียว
อ้าวตายเลยเว้ย
อ่ะ จบแล้ว
<laughs> ทีเดียวตายแต่ยังมีอยู่มั่ง
อ๋อ กูลืมไปมันแค่นี่เฉยๆเออ
ใช่ค้นหาพัสดุ มึงได้พัสดุยังอ่ะ
ได้แล้ว
ถอยแล้วครับ
มาแล้ว
ถอยมา ถอยมา
กำลังวิ่งมาเลย
กูจะได้กั้นบล็อกไง
มันแค่สามตัวเอง
ขออีก ตัวตีประตูอยู่ นี่ ตายไหมไม่ตายเว้ย ขอออกก่อน อ้าว ตีประตู แล้วตีประตูทำไมอ่ะ
มันจะพังแล้ว
<laughs> อุ้ย นึกว่าถือขวานอยู่ เคาะกล่องก่อน เรียบร้อย หรือชั้น เก็บให้หมด ตรงนี้ไม่มีอะไรละ ป่ะออก ป่ะบ้านเรา
ใช้มากระสุนมึงก่อน
บ้านเราอยู่200 เมตรนู่น ป่ะลุย เวที2นำพัสดุ อุ้ย ผู้พัสดุส่งคืน
กูจำได้
<laughs> ตายไหมน่ะ
ไม่ตายมันเดินไปทางนู้น
อ๋อ ตาย
มีของไหมดูดิ
ไม่มี มี เก็บได้
สรุปมีหรือไม่มี
มันเป็นกล่อง แบบหยิบได้อะแบบหยิบได้แต่เข้าไปไม่ได้
เยอะ
รื้อของก่อนรื้อของ ได้ไม้มาเยอะ เนี่ยมีของ ตรงช่องรูเมื่อกี้ต้องมานั่งเคาะตรงนี้ก่อน ปึ๊บตรงนี้อันหนึ่ง เอาลูกซองไป4 นัดเอาไป แล้วก็อันนี้มีอะไรบ้างวะลองเคาะดูก่อน อ๋อมีขยะ ป่ะขึ้นข้างบน พัสดุอีก11 เมตร น่าจะอยู่ชั้นนี้ ตายไหมนะ
ไม่ตาย จังหวะยิงแม่งสะบัดหัวพอดี
<laughs> โอเคตายแล้ว กระดาษล้วนๆหรือห้องครัวก่อน หรือหมดแล้ว ตายไหม
ตายหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
เก็บเก้าอี้ก่อน
ตายสอง
เข้ามารื้อของก่อน โอเคกูเจอของละ ที่เดียวกันปะ
ป่าของกูอยู่ข้างบน
อ๋อโอเค กูได้ของละเรียบร้อย
ห้องนู้นยังไม่ได้ไอ้นี่เลยกูตีแล้วกูไอ้นี่กูนู้นมึงจะเข้าไป อ๋อมเข้ามาแล้วเหรอ
ห้องไหน เข้ามาเลยอยู่ข้างหลังมึงแล้วเนี่ยอยู่ตรงบันได
อ๋อได้ห้องของพอดี
ใช่ของอยู่ตรงนั้นพอดี กูขึ้นข้างบนละ
แกะเซฟอยู่
อ๋อโอเค ห้องนี้หมด ไปห้องนู้นต่อ อันนี้ห้องน้ำ เก็บก่อน
ซ้ายสองตัว ของกูอยู่นี่
โอเค บอยมีเซฟตรงนี้อีกอันหนึ่ง
อืมอยู่ไป ไหน
นี่ห้องนี้ห้องนี้ อันนี้หมดแล้วเนาะเราก็ขึ้นข้างบน
มีอะไรแล้วนะ
ขึ้นเลย กูกำลังจัดของในตัว ตามขึ้นไปแล้วปึ๊บ ทางซ้าย ตายไหม
อืมประสบการณ์ไม่ขึ้น
อ้าวขึ้นแล้ว
โอเค
<laughs> ขึ้นแบบดีเลย เก็บของข้างหลังก่อน โอเค
ขอกล่องด้วย
โอเคได้รอสักครู่ เดี๋ยวเคาะตรงนี้ก่อน มีอันหนึ่ง โดดลงนี้เลย
แล้วกระสุนมึงด้วยอ้าว
แป๊บนึงเดี๋ยวนะตั้งพิกัด ต่อไปก่อน
มึงอยู่ข้างหลัง
โอเค
อ้าวกระสุนมึง
โยนมา กระสุนมึง ไม่มีว่ะ
เอากระเป๋าไป
โอเคโยนมา หมดยัง
หมด
อ๋อนี่ไงอยู่ข้างหลัง30 เมตรนี่หว่า อันนี้อะไร นำสินค้าส่งคืนระวังหมา ระวังหมาหมากัดเลย
โดนไปหนึ่งจุด
มี2ตัวหรือตัวเดียว มีตัวเดียวเนาะ ตรงนี้ไม่มีอะไร ปะขึ้นข้างบนต่อ ข้างหลังบอยหมา ตาย
โดนไปสองจุด
ดีนะปิดไอ้นี่ไว้ฆ่ากันเอง กระเป๋ากูอยู่นี่ตรงห้องครัว หรือห้องครัวเล็กๆก่อน
โอ้
หมู
โอ้ยหมู
ตายหรือเปล่าตายแล้ว
ทั้งหมูทั้งงูไกลเรื่อยด้วย
โอเครอสักครู่ เอาไขมันมา เอาไขมันมาทำกับข้าวได้ หมูมาแล่หมู เอาเนื้อมา รื้อแล้วเรียบร้อย อ้าวลืมงูเดี๋ยวนะแล่งูก่อน เรียบร้อยงู หน้าต่างหน้าต่างของหน้าต่าง น่าจะมีหมาหน้าต่าง ใช่ไหมมีใช่ไหม นั่นไง มันอยู่ไหน
นู่น ออกนี่นะนี่หมู
อ๋อ แล้วหมาล่ะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมึง
อุ้ย มันทำลายจนอ้อมเข้ามาได้วะ นี่ออกมาแล้วบอย นี่อยู่นี่ ตายละเรียบร้อย
มีตัวนึง
นู่นอีกตัวหนึ่งนู่นอยู่ในบ้าน ตายละ
แล่หมูด้วย
ได้เลย
แล้วก็มาแล่หมาป่าด้วย
โอเคได้ แม่หมูก่อนนะ แล้วก็หมาป่าอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ในนี้เหรอ
ในห้อง
แลก่อน เรียบร้อยได้ละ อ๋อนี่ทะลุมานี่อ๋อ อ่ะกระเป๋าพัสดุได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
อันนี้ว่างเปล่า มีกล่องเคาะกล่องไว้ก่อน
ไปเอา airdrop นะ
ไปเลย ตั้งพิกัดบ้านนู่นกลับบ้าน300 กว่าเมตร